ค่ะบักพร้าวน้ำหอมแท้บักพร้าวน้ำหอมเตี้ยบักพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วเนาะค่ะเอาพันธุ์มาจากบ้านแพ้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ อายุก็ได้ประมาณ2 ปี ก็เริ่มสิออกจันทร์ละค่ะพี่น้องค่ะนี่ ออก2 จันทร์ละ รอค่ะพี่น้องค่ะรอติดตามว่าเพิ่นจะติดลูกดกขนาดใดว่าจะแซ่บขนาดใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็รอติดตามไปนำกันเด้อค่ะ นี่ล่ะคือชีวิต บ้านนอกเนาะค่ะชีวิตบ้านนอกชนบทบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่แบบ มีความสุขกับธรรมชาติเนาะค่ะ เบิ่งงัวยืนงงแซวเลยค่ะ สีงัวมีแต่ตัวงามๆค่ะพี่น้องค่ะ ผลทักทายแซวเลยค่ะ นี่ เพิ่นนะเพิ่นย่างนำเพิ่นนึกว่าแม่นสิเอาหญ้าให้เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งการอยู่บ้านนอกการอยู่นำชนบทบ้านๆเนาะค่ะนะว่าจะเป็นจังใดว่าสิเป็นตาอยู่ขนาดใดว่าจะอยู่แบบใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องเฮาก็สิอยู่แบบนี้ล่ะค่ะนี่อยู่นำป่าเนาะค่ะอยู่นำไร่นำนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นชีวิตแบบบ้านๆเป็นชีวิตบ้านนอกของครอบครัวเฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ ออกจากป่ายางไปทางปุ่นก็สิเป็นป่าเป็นดอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นดอนน้อยๆค่ะเห็ดปวกนี่จะออกทุกปีเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะปีละรอบสองรอบสามรอบแล้วแต่ฝนเนาะค่ะแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นป่ายางของครอบครัวเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ มีต้นน้อยต้นใหญ่ ก็สิบ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะ ก็สิสีหกๆแน่เด้อค่ะบ่ทันได้ เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดออกอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ตอนนี้เฮาก็ย่างอยู่ในป่ายางเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตเกษตรกรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของครอบครัวเฮา ครอบครัวเกษตรกรค่ะ ชีวิตบ้านนอกชีวิตบ้านๆเนาะค่ะ อยู่กับธรรมชาติอยู่ไร่อยู่นาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่แบบมีความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ นี่ค่ะก็เป็นพื้นที่ ที่ ทำความสะอาดออกแล้วก็สิเบิ่งสีสะอาดตาสีเป็นแปลนแน่เนาะค่ะ นี่ได้ถางได้ถอนออกได้ตัดออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะต้นหญ้าเล็กๆน้อยๆ ก็สิเบิ่งงามกว่ากันค่ะ นี่ก็สิเป็นดอนเป็นป่าคือเก่าค่ะ บ่ใหญ่ปานใดพื้นที่ประมาณอยู่ 2-3 ไร่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะที่เป็นดอนเป็นป่าไว้กินเห็ดเนาะค่ะบัดยามเห็ดออกจังซี่ก็บ่ได้ไปหาเก็บอยู่ไสก็เก็บอยู่ในพื้นที่เจ้าของนี่แหละค่ะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเนาะค่ะพี่น้องคะบ่ต้องอิหยังมากมายนะคะ มาถึงจุดนี้ก็สิมี กอไผ่เนาะค่ะพี่น้องคะกอไผ่นี่ก็สิ ได้กินตลอดทั้งปีนะคะ ถ้าเพิ่นรดน้ำและมีความชุ่มชื้นเนาะค่ะ แนมเห็นไกลๆก็สิเป็น ป่าบักพร้าวน้ำหอมค่ะพี่น้องคะ พร้าวน้ำหอมเตี้ยเนาะค่ะ พร้าวบักหอมพร้าวน้ำหอมแท้เด้อค่ะพี่น้องคะมาจาก บ้านแพ้วเนาะค่ะ กอไผ่ กสิมีพื้นที่ฟาร์มงัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ผลงานของน้ำ
นี่ค่ะ บนเสียงงัวฮ้อง
ตามป่า
ได้ยินบ่เนาะ
ไปกินข้างหน้า
นี่ค่ะ แต่กี้เป็นทงหน้าเนาะค่ะตอนนี้ก็สิเฮ็ดเป็น หม่องเลี้ยงงัวเป็นฟาร์มงัวล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ป่าบักพร้าว เลี้ยงงัวไปนำ นี่เป็นพื้นที่ ทงหน้าแต่เศร้าเฮ็ด
พากันไปเบิ่งโศกกันเป็นไง
เป็นทงหน้าเนาะค่ะเฮ็ดเป็นหม่องเลี้ยงงัว นี่เป็นฟาร์มงัวเนาะค่ะเป็นพื้นที่เลี้ยงงัว ข้างบนเป็นป่าบักพร้าวค่ะพี่น้องค่ะ บักพร้าวน้ำหอมแท้เนาะค่ะบักพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วเนาะค่ะ ไปเอาพันธุ์มาแต่พุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พื้นที่ปลูกก็อยู่ประมาณ6 ไร่เนาะค่ะ เลี้ยงงัวไปนำค่ะ อันนี้จะเป็นลวด
ไฟเปิดไฟ
หยัง ลวดไฟค่ะลวดไฟฟ้า
หลอมหัว
ล้อมงัวไว้เนาะค่ะเราต้อง หลอดเอาค่ะมุดค่ะพี่น้องคุณนะเพิ่นทักทายค่ะพี่น้องค่ะ งัวยืนงงนะคะ ว่าเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเบิ่งงัวยืนงงแซวเลยค่ะ สีงัวมีแต่ตัวงามๆค่ะพี่น้องค่ะ ผลทักทายแซวเลยค่ะ นี่ เพิ่นนะเพิ่นย่างนำเพิ่นนึกว่าแม่นสิเอาหญ้าให้เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ฟาร์มงัวเนาะค่ะ หลายตัวอยู่ค่ะ นี่ ค่ะพี่น้องคะสวนบักพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะบักพร้าวน้ำหอมแท้บักพร้าวน้ำหอมเตี้ยบักพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วเนาะค่ะเอาพันธุ์มาจากบ้านแพ้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ อายุก็ได้ประมาณ2 ปี ก็เริ่มสิออกจันทร์ละค่ะพี่น้องคะนี่ ออก2 จันทร์ละ รอค่ะพี่น้องคะรอติดตามว่าเพิ่นจะติดลูกดกขนาดใดว่าจะแสบขนาดใดเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็รอติดตามไปนำกันเด้อค่ะรอติดตาม EP 2เนาะค่ะนี่เป็น EP 1เนาะค่ะพี่น้องคะ พื้นที่ปลูกกับประมาณ6 ไร่เนาะค่ะกำลังเห็นออกจันทร์อยู่ต้นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ งามคักค่ะ สวนบักพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะ พร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วแท้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาพันธุ์มาแต่พุ้นเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นเถียงเนาะค่ะ เถียงไว้พักไว้เซาเมื่อย ไว้หลับนอน ไว้อาศัย ไว้เฝ้าสวนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละคือชีวิตบ้านนอกเนาะค่ะ ชีวิตบ้านนอก ชนบท ชนบทบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่แบบมีความสุขกับธรรมชาติเนาะค่ะ